สุดยอดผลงานของโกเลข้าพเจ้าถึง8ส่วน แต่อีก2ส่วนที่อาจตายในกระบี่ข้าพเจ้าก็อาจจะเป็นท่านได้ รอยยิ้มของจิ้นบ่อเมีย คลายไปจนไม่หลงเหลือ กล่าวว่า
ข้าพเจ้าบอกว่าจะไม่ฆ่าท่าน ก็ต้องไว้ชีวิตท่านแน่นอน
ไม่จำเป็น ไม่ต้อง
ข้าพเจ้าต้องการให้ท่านมีชีวิตรอด รอดเพื่อรอดู
คำพูดประโยคนี้ไม่ทันจบความ ประกายกระบี่วูบขึ้นแล้ว ประกายกระบี่ไขว้สลับรวดเร็วยิ่งกว่าสายฟ้าแลบ แต่ยังมีประกายอีกสายหนึ่งที่รวดเร็วกว่าประกายกระบี่ นั่นเป็นประกายใดกัน ฉับพลันนั้นประกายเท่าที่มีต่างสาบสูญไปหมดสิ้น ท่วงท่าที่มีก็ยุติชะงักหมดสิ้น กระบี่ของจิ้นบ่อเมียได้แทงเข้าที่ไหล่อาหุย แต่แทงลึกเพียง2 หุนเท่านั้น กระบี่ของอาหุยยังห่างจากคอหอยของจิ้นบ่อเมียอีก4 นิ้ว โลหิตบนไหล่อาหุยเริ่มไหลออกมา ไหลลงใส่เสื้อผ้า จนกลายเป็นสีแดงฉาน กระบี่ของอาหุยไฉนไม่ได้แทงลงไป ไหล่ของจิ้นบ่อเมียมีมีดสั้นปักเฉียงอยู่เล่มหนึ่ง มีดบินลีน้อย เป็นอานุภาพพิสดารจึงสามารถบันดาลให้ลี้คิมฮวงซัดมีดสั้นออกมาได้ ใบหน้าของเล้งโซ่หุนซีดจนขาวเผือด มือสั่นระริก ถอยหลังไปทีละก้าว ถอยจนถึงมุมห้อง ลี้คิมฮวงลุกขึ้นยืนแล้ว จิ้นบ่อเมียหันช้าๆ จับตามองลี้คิมฮวงแน่วนิ่ง ดวงตาที่เป็นสีเทาซีดของมันยังคงตายด้านไร้ความรู้สึก และไม่ทราบอีกเนิ่นนานเท่าใดมันจึงกล่าวขึ้น
นับเป็นมีดสั้นที่ยอดเยี่ยม
ลี้คิมฮวงยิ้มกล่าวขึ้นว่า ไม่ยอดเยี่ยมเท่าใดหรอก เพียงแต่เป็นเพราะท่านเกิดดูแคลนข้าพเจ้าก่อน ไม่แยแสสนใจข้าพเจ้าในสายตาเลย ไม่เช่นนั้นข้าพเจ้าไม่แน่ว่าจะมีโอกาสทำอันตรายท่านได้ จิ้นบ่อเมียแค่นหัวเราะ
<laughs> ท่านตบตาข้าพเจ้าได้ ก็นับเป็นความสามารถของท่าน ท่านเหนือกว่าข้าพเจ้า
ลี้คิมฮวงกล่าวเสียงราบเรียบ ข้าพเจ้าไม่ได้ตบตาท่าน และไม่ได้บอกว่าข้าพเจ้าไม่อาจซัดมีดสั้นได้ นั่นเป็นเพียงท่านคิดของท่านเองเท่านั้น ในตาของท่านหลอกตัวท่านเอง จิ้นบ่อเมียอึ้งอยู่ครู่หนึ่งจึงเน้นทีละคำ
ใช่ ท่านไม่ผิด ที่ผิดก็คือข้าพเจ้า
ลี้คิมฮวงถอนใจกล่าวขึ้นว่า ดีมาก ท่านแม้เป็นฆาตกร แต่ไม่ใช่คนสามาน จิ้นบ่อเมียชายตาไปที่เล้งเส้าหุนกับบุตร ส่งเสียงเย็นชา
คนสามัญยังไม่มีคุณสมบัติเป็นฆาตกร
ประเสริฐมาก ท่านไปเถอะ จิ้นบ่อเมียตวาดเสียงเกรี้ยวกราด
ท่านไฉนไม่ฆ่าข้าพเจ้า
ลี้คิมฮวงตอบเสียงราบเรียบ เนื่องเพราะท่านไม่ได้ฆ่าสหายของข้าพเจ้า จิ้นบ่อเมียก้มหน้า มองดูมีดสั้นบนไหล่แล้วกล่าวช้าๆ
แต่กระบี่ของข้าพเจ้า ความจริงตั้งใจทำลายแขนข้างนี้ของมัน
ข้าพเจ้ารู้
แต่มีดนี้ของท่านเบาอย่างยิ่ง
คนต่อให้ข้าพเจ้าส่วนหนึ่งข้าพเจ้าต้องทดแทนมันสามส่วน จิ้นบ่อเมียพลันเงยหน้าเขม้นมองแน่วนิ่ง แม้ว่าไม่ได้กล่าววาจาเลยสักคำแต่ในดวงตาถึงกับปรากฏความเปลี่ยนแปลงอันพิสดารเป็นดวงตาคล้ายตอนมันจ้องมองเสี่ยงกัวกิมฮงลี้คิมฮวงกล่าวช้าๆ ข้าพเจ้ายังต้องการบอกท่านอีกสองเรื่อง
บอกมาสิ
ข้าพเจ้าแม้ทำอันตรายคนไป76คน แต่ในจำนวนนั้นมี28คนไม่ได้ตาย คนที่ตายล้วนสมควรตายทั้งนั้น จิ้นบ่อเมียเงียบงันลี้คิมฮวงไอเบาๆแล้วกล่าวสืบต่อ <coughs> ในชั่วชีวิตของข้าพเจ้าไม่เคยฆ่าคนผิดเลยสักคนเดียว ดังนั้นข้าพเจ้าจึงหวังว่า วันหน้าก่อนท่านจะลงมือฆ่าคน ควรคิดให้มาก ตรึกตรองให้มาก จิ้นบ่อเมียอึ้งไปนานจึงกล่าวขึ้นเน้นทีละคำ
ข้าพเจ้าเองก็ต้องการบอกกับท่านเรื่องหนึ่ง
ข้าพเจ้ากำลังฟังอยู่
ข้าพเจ้าไม่เคยยินดีรับบุญคุณของคนอื่นเสมอมา และยิ่งไม่ต้องการฟังคนสั่งสอน
กล่าวถึงตอนนี้มันตบด้ามมีดที่ปักอยู่บนบ่าอย่างแรงไปฉาดหนึ่ง คมมีดที่อยู่นอกเสื้อจมหายไปทันที จมหายกระทั่งด้าม โลหิตสดๆก็ฉีดออกมา กระบี่ก็ร่วงลงพื้นเสียงดัง ร่างของจิ้นบ่อเมียส่ายเล็กน้อยแต่ใบหน้ายังคงชาด้านดั่งศิลาแลงไม่มีแววเจ็บปวดเลยสักน้อยนิดกระทั่งกล้ามเนื้อยังไม่ได้สั่นระริกแม้สักขุมขนหนึ่ง มันไม่ได้กล่าวอะไรเลยสักคำไม่ได้เหลือบแลผู้ใดสักแวบเดียวก้าวยาวๆออกไปทันที วีรบุรุษ อย่างไรเรียกว่าวีรบุรุษ หรืออย่างนี้คือวีรบุรุษ ความหมายแทนคำวีรบุรุษมักเป็นกระด้างเย็นชาเหี้ยมอำมหิตหรือเงียบเหงาไร้น้ำใจกันแน่ เคยมีคนจำกัดความของคำว่าวีรบุรุษเอาไว้นั่นคือฆ่าคนดุจขยี้มดปลวกนิยมการพนันปานคลุ้มคลั่งรักสุราจนงมงายพอใจสตรีปานชีวิต แน่นอนนี่ไม่ใช่ถูกต้องที่สุด วีรบุรุษก็ยังมีอีกประเภทหนึ่ง แต่วีรบุรุษเช่นลี้คิมฮวงในโลกจะมีสักกี่คนกัน อาจบางที วีรบุรุษมีพ้องตรงกันอยู่ประการเดียว ไม่ว่าเป็นวีรบุรุษประเภทใด ต่างไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าทนทานต้านรับนัก สีหน้าของอาหุยก็หดหู่อย่างยิ่ง ถอนใจยาวกล่าวขึ้นว่า เฮ้ยชั่วชีวิตนี้ของมัน เกรงว่าไม่อาจใช้กระบี่ได้อีกแล้ว แต่มันยังมีมือขวานี่ แต่มันคุ้นเคยมือซ้ายหากใช้มือขวา ก็จะช้าลงอีกมากมาย หยุดถอนหายใจเฮือกหนึ่งอาหุยจึงกล่าวต่อไป เฮ้ย กับคนที่ใช้กระบี่ ความหมายของคำว่าช้าก็คือตาย อาหุยเป็นคนที่ไม่ใคร่ถอนใจ บัดนี้ที่ถอนหายใจไม่เพียงถอนให้แก่จิ้นบ่อเมี่ยเท่านั้น ยังเป็นให้แก่ตัวเองด้วย ลี้คิมฮวงเพ่งมองอาหุยแน่วนิ่ง ดวงตาเป็นประกายแวววาวกล่าวช้าๆ คนเราขอเพียงมีความเด็ดเดี่ยว แม้นับว่าแขนขาทั้งสองข้าง ยังใช้ปากคาบกระบี่ก็รวดเร็วได้เช่นกันแล้วนะ แต่หากจิตใจมันท้อแท้แล้ว แม้นับว่ามือทั้งสองข้างมีครบครัน จะมีประโยชน์อะไรกัน <laughs> ในโลกมีคนที่มีสองมือครบครันอยู่มากมาย แต่คนลงมือรวดเร็วจะมีสักกี่คนกัน อาหุยยืนฟังอย่างสงบ ดวงตาที่ขุ่นมัวหม่นหมอง ในที่สุดก็มีประกายแจ่มจ้าขึ้นอีกคราแล้ว มันปราดเข้ามา คว้าแขนลี้คิมฮวงบีบแน่น ร้องเสียงเครือ ข้าพเจ้าเข้าใจ ข้าพเจ้าเข้าใจความหมายของท่าน ข้าพเจ้ารู้ว่าท่านต้องเข้าใจแน่ คำพูดนี้พอกล่าวจบ ทั้งสองต่างมีน้ำตาเอ่อคลอ หากมีคนที่สามมายืนอยู่ด้วย จะต้องตื้นตันจนน้ำตานองคลอหน่วยเช่นนี้ แต่น่าเสียดายที่เล้งโซ่หุนกับบุตรของมันต่างไม่ใช่คนประเภทนั้น พวกมันกำลังลอบหนีออกไปโดยไม่ส่งเสียง ลี้คิมฮวงหันหลังให้กับพวกมัน คล้ายดังไม่ได้รู้ตัว อาหุยคล้ายดังเหลือบมองแวบหนึ่งแล้วก็ไม่ได้กล่าวอะไร จวบจนพ่อลูกทั้งสองหนีออกประตูไปแล้ว อาหุยจึงถอนใจกล่าวขึ้น ข้าพเจ้าก็ทราบว่าท่าน ต้องปล่อยพวกมันไป มันเคยช่วยข้าพเจ้า มันเพียงช่วยท่านแค่ครั้งเดียว แต่ทำลายท่านมาหลายครั้ง ลี้คิมฮวงยิ้มแย้มด้วยความรันทด กล่าวขึ้นว่า มีบางเรื่องพอจะลืมเลือนได้ แต่ก็มีบางเรื่องยากยิ่งจะลืมเลือนไปชั่วชีวิต เฮ้ย นั่นเพียงเพราะมีบางเรื่อง ท่านปฏิเสธไม่ยอมไปคิดมันก็เท่านั้น อาหุย อาจบางทียังเป็นบุรุษหนุ่มที่ไม่คร่ำโลก แต่กับเรื่องราวบางประการในชีวิตคนเรา มันกลับวิเคราะห์ได้ลึกซึ้ง แหลมคมยิ่งกว่าคนส่วนมาก ลี้คิมฮวงก็อดไม่ได้ต้องถอนใจกล่าวช้าๆ แต่ยังมีเรื่องบางประการ แม้ว่าท่านปฏิเสธไม่ไปขบคิดมัน แต่ยังต้องครุ่นคิดอยู่ทุกเวลา มนุษย์ไม่มีทางข่มกลั้นความรู้สึกนึกคิดของตนเองได้ตลอดกาล นี่อาจบางทีเป็นความเจ็บปวดประการหนึ่งในหลายๆประการในชีวิตของคนเราแล้วนะ แล้วท่านล่ะ ท่านมีแต่นึกถึงเรื่องที่มันเคยช่วยท่าน จนลืมเรื่องที่มันทำต่อท่านแล้ว ลี้คิมฮวงยิ้มเล็กน้อยกล่าวเสียงราบเรียบ อาจมีบางทีไม่ใช่ลืมไปหรอกนะ แต่เป็นไม่เคยขุ่นแค้นอาฆาต เนื่องเพราะมันก็มีความขุ่นข้องลำเค็ญของมันเองอยู่ อาหุยนิ่งอึ้งจนเนิ่นนานจึงกล่าวขึ้นว่า จวบจนบัดนี้ข้าพเจ้าจึงทราบ ชีวิตคนเรานับว่ามีเรื่องอยุติธรรมอยู่มากมายจริงๆ อยุติธรรมงั้นเหรอ ใช่สิอยุติธรรม สมมุติเช่น มีคนบางคนถือคุณธรรมความดีมาชั่วชีวิต เพียงแต่โชคร้ายไปทำความผิดเรื่องหนึ่ง และเรื่องนั้นมักจะบันดาลให้มันเจ็บแค้นไปชั่วชีวิต ไม่เพียงผู้อื่นไม่ยินยอมอโหสิให้มันเท่านั้น ตัวมันเองก็ไม่สามารถอโหสิให้แก่ตัวเอง ลี้คิมฮวงเงียบงัน ลี้คิมฮวงเข้าใจได้กระจ่างยิ่งกับคำว่า พอก้าวพลาดก็เป็นความแค้นชั่วกลับกัน อาฮุยกล่าวต่อไป แต่คนแบบเล่งเศร้าหุนนั้น ชั่วชีวิตมันอาจเคยทำความดีเพียงเรื่องเดียว เพียงเคยช่วยชีวิตท่าน ดังนั้นท่านจึงไม่เคยรู้สึกว่ามันเป็นคนต่ำช้าสามานเลยคำพูดของอาฮุยคราวนี้มีความสะทกสะท้อนอยู่มากมายจนชัดเจน ลี้คิมฮวงเข้าใจความหมายของอาฮุยแล้ว มันกำลังประท้วงแทนลิ่มเซียนยี มันมีความเห็นเสมอมาว่าชั่วชีวิตของลิ่มเซียนยีเคยทำความผิดเพียงเรื่องเดียว แต่ลี้คิมฮวงกลับไม่ยอมอโหสิให้นางเสมอมา รักนับเป็นคำที่พิสดารอย่างยิ่งจริงๆ บางครั้งหวานชื่นดื่มด่ำ บางครั้งเจ็บปวดรวดร้าว และมีบางครั้งน่าสะพรึงกลัว มันไม่เพียงสามารถบันดาลให้คนกลายเป็นโง่เขลาเบาปัญญาเท่านั้น ยังบันดาลให้คนกลายเป็นตาบอดได้อีกด้วย เมื่อเล้งโซ่หุนกับบุตรหนีออกประตูมาได้ ในใจไม่เพียงเบิกบานอย่างยิ่งเท่านั้น ยังภาคภูมิอย่างยิ่งด้วย เล้งเศร้าหุนอดไม่ได้ต้องกล่าวอย่างยิ้มแย้ม จำไว้นะลูก จุดอ่อนของคนอื่นก็เป็นโอกาสของพวกเรา คนที่สามารถฉวยโอกาสจะไม่พ่ายแพ้เลยตลอดกาล <laughs> เล้งเซี่ยวหุนก็กล่าวอย่างยิ้มแย้ม
จุดอ่อนของลี้คิมฮวงตอนนี้ลูกได้รู้หมดแล้ว ดังนั้นจะช้าเร็วต้องตายกับมือพวกเราแน่นอน
มันได้ยินเสียงคนหัวร่ออยู่ เป็นเสียงหัวร่อที่แว่วมาจากหลังคาฝั่งตรงข้าม มีคนผู้หนึ่งยืนอยู่บนหลังคา แทะขาไก่ในมืออย่างอเด็ดอร่อย ถึงกับเป็นคนวิกลจริต โอ้ปุกกุย ตาของมันจับนิ่งอยู่บนขาไก่ ไม่ได้เหลือบแลมาที่บิดากับบุตรทั้งสองเลย คล้ายดังว่าขาไก่ยังน่าดูยิ่งกว่าพ่อลูกคู่นี้ มันแค่นหัวเราะกล่าวขึ้นว่า เฮ้อ พวกท่านไม่ต้องคิดเตลิดหนีหรอกนาไม่ต้องหนีรวดเร็วปานนี้หรอก ลี้คิมฮวงไม่ไล่ตามออกมาแน่ ไม่เช่นนั้น มันต้องไม่ยอมให้พวกท่านเดินออกจากประตูหรอกนะ สีหน้าของเล้งเส้าหุนเขียวคล้ำไปแล้ว มันเข้าใจแล้วว่าพละกำลังของลี้คิมฮวงมาจากที่ใด แต่คนวิกลจริตโอ้ปุกกุยก็เป็นคนที่มันไม่อาจก้าวร้าวล่วงเกินได้ แต่เล้งเส้าหุนยังหัวเราะประสานมือกล่าวขึ้นว่า ในหลายวันมานี้ท่านต้องเสียเงินทองมาดูแลพี่น้องของข้าพเจ้านี้นับว่าเกรงใจอย่างยิ่งจริงๆ คนวิกลจริตโอ้ปุกกุยส่งเสียงอ้อยอิง ก็ไม่มีอะไรมาก ลี้คิมฮวงไม่ได้กินเยอะอะไรนัก แต่ละวันกินแค่น่องไก่สองน่อง มันโถไม่กี่ใบ <laughs> คนที่เฝ้าประตูให้ท่านก็เป็นคนปัญญาอ่อน แต่ละครั้งที่เราจี้จุดหลับของมัน มันก็คิดว่าตัวเองหลับไปเอง <laughs> เล้งเส้าหุนลอบขบกรามแนบแน่น แค้นจนใคร่รีบกลับไปให้คนเฝ้าประตูจอมหลับ หลับโดยไม่ต้องตื่นตลอดกาล โอ้ปุกกุยกล่าวต่อไป ท่านเคยมีความดีต่อเรา เราก็เคยช่วยเหลือท่านครั้งหนึ่ง ระหว่างเราสองคนจึงไม่ได้ติดค้างกัน กับคนอย่างเจ้ากระทั่งวาจาเรายังคร้านจะกล่าว เหลงเส้าหุนมีแต่ยิ้มแย้มประจบ สงบฟังโดยไม่กล้าโต้แย้ง โอ้ปุกกุยกล่าวต่อไป แต่มีคำพูดประโยคนึง เราไม่บอกก็ไม่ได้ แล้วก็จะเป็นคำพูดสุดท้าย ข้าพเจ้ากำลังล้างหูรอฟังอยู่ ท่านแม้เป็นคนบัดซบ แต่เซียงกัวกิมหงบัดซบยิ่งกว่า หากท่านยังคิดจะสาบานเป็นพี่น้องกับมัน ไม่สู้รีบหาเชือกมาแขวนคอตายซะก่อนจะดีกว่า เป็นคำพูดสุดท้ายของมันจริงๆ เมื่อกล่าวจบความแล้วไม่ได้ส่งเสียงอีกสักคำเดียว ตีลังกาปราดขึ้นบนหลังคา หายลับในชั่วพริบตา เล้งเส้าหุนจับตาจนไกลลับ มุมปากปรากฏรอยยิ้มอันน่าภาคภูมิใจขึ้นอีกครั้ง กล่าวเสียงราบเรียบ นึกไม่ถึงเลย เรื่องที่จะสาบานเป็นพี่น้องกับเซี่ยงกัวคิมฮงจะมีคนในวงยุทธภพรู้มากมายขนาดนี้ จบบทที่ 55